อ้าวยินดีกับคนได้เงินหมื่นนะครับได้เป็นเงินสดนะยิ้มแย้มแจ่มใส แห่ไปกดเงินกันได้เงินแล้วก็ใช้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับทีนี้มันจะมีอีกคนที่ได้สิทธิ์เช่นคนที่มีบัตรผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เอ๊ะทำไมฉันไปตรวจในบัญชีฉันเงินมันไม่เข้ามันเป็นเพราะอะไรเอาอย่างนี้นะ เอาคนพิการก่อนคนพิการเนี่ยประมาณสัก สองล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นคนเนาะแต่มันโอนเงินผ่านเข้าไปได้เพียงสองล้านกว่าๆมีประมาณ เก้าหมื่น คนที่มีปัญหานะครับมีปัญหาเพราะอะไรหนึ่งบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุสองคือข้อมูลบัตรประจำตัวคนพิการไม่สมบูรณ์ ทีนี้ต้องแนะนำนะครับทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังแนะนำว่าหนึ่งคุณต้องไปต่ออายุบัตรแก้ไขข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องไปที่ไหนศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศเอาลูกๆหลานๆหรือใครอยู่ข้างๆข้างเคียงบ้านอ่ะ บัตร คนพิการของเขาเป็นยังไงได้ไม่ได้อะไรยังไงอ่ะบอกเขาหน่อยนะหรือพาเขาไปทำหน่อยสงสารเขาถูกไหมจะได้เงินหมื่นกับเขาเอาไปใช้จ่ายนะทีนี้มีคนพิการบางส่วนที่บอก เงินไม่ได้ เงินไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าโดยปกติเนี่ยมันจะมีคนพิการหลายส่วนเนาะเช่น ผู้ที่ถือบัตรผู้พิการเนี่ย รับเงินผ่านอบต.รับเงินผ่านเทศบาลหรือรับเงินผ่านท้องถิ่น ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวท้องถิ่นก็คุณต้องไปติดต่อท้องถิ่นครับหรือท้องถิ่นจะเอาเงินมาให้คุณเองซึ่งป่านนี้เขาคงประสานคุณแล้วล่ะอาจจะไม่ได้ได้วันนั้นมิฉะนั้นบางคนแบบไปกดเงินไม่ครับคุณรับผ่านท้องถิ่นก็ต้องรับผ่านท้องถิ่นไปนะอ่ะสำหรับผู้พิการน่าจะมีประมาณเท่านี้ซึ่งถ้าคุณไปแก้ไขข้อมูลเสร็จสับปั๊บคุณก็จะได้ในรอบตกหล่น ยี่สิบสองตุลายี่สิบสองพฤศจิกาและยี่สิบสองธันวาต้องทำประมาณนี้ก่อนนะไม่ใช่ไปทำหลังจากนี้คุณจะไม่ได้ตังค์แล้วนะครับอ่ะโอเค บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่โอนโอนโอนไปเนี่ยมีหลายคนทักเข้ามาเลยโอนไม่สำเร็จโอนไม่สำเร็จโอนไม่สำเร็จที่มันโอนไม่สำเร็จเพราะอะไรฟังผมนะหนึ่ง อันนี้ก็พูดหลายรอบ ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนบางคนบอกเฮ้ยเขาเขารู้กันหมดไม่ครับบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆเขาไม่ได้ติดตามข่าวสารเขาไม่ได้รู้ว่าจะยังไงเอาบอกข้างๆหน่อยว่าหนึ่งไปผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคารธนาคารอะไรก็ได้กับบัตรประชาชนคุณจะอยู่ในรอบเก็บตกทุกวันที่ยี่สิบสองของเดือนอ่ะรีบไปที่มีปัญหาอยู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ก็คือ บัญชีไม่เคลื่อนไหว ไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารแล้วปรากฏว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ไม่มีการเบิกถอนนู่นนี่นั่นเลยเขาเรียกบัญชีไม่เคลื่อนไหวพอบัญชีไม่เคลื่อนไหวเนี่ยกรมบัญชีกลางโอนไปมันเด้งกลับนะครับถามผู้บริหารจากกรมบัญชีกลางแล้วมันเด้งกลับเด้งกลับคืนไปจริงๆ เขาก็เลยแนะนำว่าหนึ่งคุณต้องไปติดต่อธนาคารของคุณนะครับเพื่อจะทำให้มันอัปเดตหรือว่าเคลื่อนไหวนะทีนี้บัญชีถูกปิดก็มีฮะคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัญชีถูกปิดมิฉะนั้นถ้าบัญชีถูกปิด ไปติดต่อ ธนาคาร จะเปิดบัญชีหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีบางส่วนคือกรอกรายละเอียดเลขบัญชีไม่ถูกต้องมันก็เลยไม่สามารถที่จะโอนได้มิฉะนั้นแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ต้องไปผูกพร้อมเพย์คือ อย่าชะล่าใจ อย่าชะล่าใจเพราะอะไรทำไมเงินไม่เข้าหนึ่งบัญชีตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณไม่มีความเคลื่อนไหวเลยหรือข้อมูลคุณไม่ถูกต้องมิฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยแนะนำนะไปติดต่อธนาคารแล้วก็จะได้รอบเก็บตกนะ อ้าวระย้ำเหมือนเดิมกลุ่มสองกลุ่มสามเนี่ยเมื่อวานผมคุยกับคุณจุลพันธ์แล้วก็นี่โพสต์ไปแล้วนะไม่มีเวลาลงคลิปนะครับก็อธิบายสั้นๆเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะครับแต่เงินเนี่ยได้ปีหน้าได้เงินเป็นดิจิตอลนะครับลองอ่านดูก่อนนะกลุ่มแรกก็คืออ่ะได้แล้วเงินใช้แล้วใครมีปัญหาก็ไปแก้ไขจะได้ใช้เงินได้ดีใจด้วยกลุ่มที่สองที่คุณไปสมัครทางแอปทางรัฐเนี่ยคุณจะได้เป็นเงินดิจิตอลใช้เงินปีหน้าก็คือไตรมาสหนึ่ง คาดการณ์นะอันนี้คาดการณ์นะและกลุ่มที่สามคนไม่มีโทรศัพท์คนตกหล่นไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีบัตรผู้พิการไม่ได้ลงทะเบียนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะได้เป็นเงินดิจิตอลเหมือนกันแล้วใช้ปีหน้าก็คาดว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะพยายามทำให้ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนี่คือข้อมูลวันที่ ยี่สิบห้า มิฉะนั้นแล้วกลุ่มสองกลุ่มสามมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจ้าโอเคนะ